กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมชาย Channel คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เข้ามาก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามเนาะ ผู้ใดที่กดติดตามแล้วเราก็ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะเฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเฮ็ดหยังก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังก็ ดีไปเบิดทุกอย่างแหละ มื้อนี้ข้อยเข้ามาสวนเนาะพี่น้องมาเบิ่งว่า มันพอก่นมันแล้วบ่เนาะ เฮาว่าปลูกมะม่วงแล้วเฮาจั่งสิเข้ามาเนาะพี่น้อง ปลูกมะม่วงแล้วเฮาจั่งสิเข้ามา ก่นมันต่อ มาเลาะเบิ่งเนาะว่ามันเป็นหัวเป็นหยังแหน่แล้วบ่ โอ้พี่น้องเนาะเฮาเอาหญ้าบ่ได้เนาะ หญ้ามันก็สิหลายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ หญ้านี่ก็เต็มอยู่เนาะ เด้อพี่น้อง ลำมันเนาะสวนเฮานี่ประมาณ สิบ สิบห้าไร่พี่น้อง หญ้าก็มีอยู่ ให้เบิ่งเนาะ ไปได้พี่น้องไปตาได้เงินนอนอยู่บ่เนาะ ย่างมา มันล้มแล้วอีแม่แล้วมาตัดลำออก บ้านหอยโกแท้แม่เฮามา
โอ้
ฮะ บ่
โอ้ยใช่ว่ะ จักจะมากินมือมือ ไม่ตีนโอ้เล่น
มันสิมุ่นๆนี่
โลบุญเด้ มันดูดกิน
มันคือมีกินเบอร์มันซะ
โอ้ มันหากินหอเด้
มันเห่ามาทางไหนวะ โอ้จะคือกูเห่าเลยเว้ย น่ะแม่นแต่แล้วแม่หอยมันนี่ แต่เฮิงแล้วหอยมันจนลืบ
ข้างโบอยู่นี่เด้
ฮะ
ทำข้างโบไว้นี่เด้
อันนี้มันมันตายเลยบ่ มันกินเบอร์มันเด้ เอาเบอร์เฮ้ยอีเม็ดมันมอกมันยังไง เดี๋ยวนะเบิ่งหอย โอ้ยดึงบ่ได้ มันหนัก มันอยากล้มพี่น้องหัวมันเลยบ่ใหญ่ไปได้ เฮามาก็มันมีลมลำมันเฮาขายนะเดี๋ยวนี้ มาเฮามาแล้วมาโคมลำมันเฮาจนหักเบิดนั่นติ บ่นี่มันมันล่มแล้วอีแม่เรามาตัดลำมันนะ
ทางใดค่ะ
มันอ้อได้แล้วไหม ผู้แฮนจะคือมันหอยมาแต่ทางโซนบ่ผูนพุ่นเด้ มันสิหมุนๆมาแต่ทางนั้น อันเด้รถลาวนี่ไหม รถไอ้ไม้ปะ ไอ้ไม้บ่เฮามาปะ นี่หัวมันเนาะ ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ เจ้าของไปใช้คือเอารถมาปะไว้นี่ แล้วก็ทุ่งยังแล้วเนาะ นี่แหละส่วนมันครับพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตให้เบิ่งนะว่ามันเป็นอะไรแน่ ลำมันเหนียวสักสิขายพี่น้องมันมีแต่ลำคักๆเนาะ มันงามแต่แถวนี้แหละพี่น้องยามไปแถวกลางมันก็บ่งามปานใด แล้วเอาเข้ามาทางใดวะ บ่แม่ นี่มันเถียงเฮาอยู่เนาะพี่น้อง บ่อนพักเฮา มาเบิ่งกอไผ่ที่ข้อยปลูกไว้แต่กี้เนาะ กอไผ่ที่ปลูกไว้เห็นบ่ กับกอนี้เนาะ กอนี้ข้อยปลูกไว้ ก็เริ่มใหญ่นั่นแหละ อืมเดี๋ยวมีน้ำบาดาลข้างในเนาะ เราปลูกหมากโมแล้วเราจึงสิเข้ามา เข้ามาก่นเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ ต้นยูงเนาะต้นไม้ขะยูงเนาะเขาเจ้าลักตัด ครับพี่น้องคลิปนี้ครับบ่ได้มีหยังหลายเนาะแค่มาอัปเดตเบิ่งสวนมันซื่อๆว่ามันเป็นจั่งใดแหน่ได้แม่นี่หอยห้างหอยอ่อน มันเต็มอยู่โซนสมิกพู้นบ่อันนี้หอยโกเต็มอยู่นี่ เขาว่าขายเอารถเฮาแหละเพิ่นลืมอัดหรือว่าโกและเฮามานี่
บ่น้องหอย
อยู่ซ่อนโหบ่พูน
อะไรโหพี่จ๊ะ
จัก บ่นะหอยแต่เฮิงแล้วหอยนี่จนเก่าไปเลย ครับพี่น้องคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดีสวัสดีครับ